ท่านผู้ชมจ๋าแม่ปอปาสิพามาเบิ่งป่าอ้อย ที่คุณยายให้เพิ่นเช่าที่เปล่า สี่ห้าปีเพิ่นปลูกอ้อยเนาะค่ะ ปลูกอ้อยได้ตอแรก คุณยายก็บ่ให้เพิ่นเช่าอีก คุณยายก็เลิกให้เพิ่นเช่าเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นตอที่สอง คุณยายควรที่สิเฮ็ดเอาเนาะค่ะ แต่ว่าคุณยายบ่เฮ็ด รู้บ่ค่ะว่าถ้าเฮ็ดต่ออีก ถ้าแม่ปอปาเฮ็ดต่ออีกก็ได้เงินเป็นแสนแสนเนาะค่ะเนาะ แต่คุณยายไปให้คนอื่นเฮ็ด แต่ราคาเช่าก็บ่ต่างกันเลยค่ะ ก็ราคาก็ปกติเช่าที่เปล่าก็ หนึ่งพันห้าร้อยบาทต่อไร่เนาะค่ะ แต่นี่คุณยายเพิ่มขึ้นอีกแค่ไร่ละสองพัน บ่ต่างกันเลย แค่ใส่ปุ๋ยกับฉีดยาก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ บ่จำเป็นต้องดูแลยากเลยค่ะสมัยนี้ แต่ว่าเสียอย่างเดียวแค่ อ่า ฉีดยา แต่ว่าจ้างคนฉีดเอาค่ะ นี่ล่ะสิ่งที่แม่ปอปา ถ้าสมมุติว่าแม่ปอปาเฮ็ดเอง แม่ปอปาควรที่สิได้เงินเป็นแสนแสนเนาะค่ะ แต่คุณยายเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง ให้เพิ่นเช่าไปเถอะลูก ปีหน้าจั่งค่อยเฮ็ดเอาใหม่ ปีหน้าแม่ปอปาคงสิได้เฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ปีนี้ก็ให้เพิ่นเช่าไปแล้ว ต่ออีก ให้เพิ่นเจ้าใหม่ต่ออีกจ้ะ จริงๆแล้วเจ้าเก่าที่เพิ่นปลูกไว้ให้แล้วนี่ เราเฮ็ดต่อก็ได้ ความแม่ปอปาเฮ็ดต่อก็ได้ล่ะค่ะ สิได้เงินเป็นมหาศาลเลยค่ะ แม่ปอปาสิพาทัวร์เบิ่ง แล้วก็สิพาเบิ่งรายละเอียดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็พาเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใดแหน่จ้ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel เด้อค่ะมื้อนี้แม่ปอปาสิพาออกมาสวนสวนอ้อยของแม่ปอปาเองค่ะ มาสำรวจเบิงว่าสวยแค่ใดไปเบิงกันเนาะแม่ปอปาสิพาเบิงจ้าไปสวนอ้อยสวยแค่ใดแม่ปอปาสิพาสำรวจ อ้อยของแม่ปอปาทั้งเบิดสิบไร่เพิ่นเพิ่นเซาของแม่ปอปาเซาทีปลูกเนาะค่ะเนาะเซาทีปลูกปีที่แล้วสิบไร่เพิ่นปลูกได้ปีหนึ่งแล้วก็เพิ่นย้ายบ่ให้เพิ่นเซาต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วย้ายก็บ่ให้เพิ่นเซาต่อมาเบิ่งว่า สวยบ่แม่ปอปาสิพาเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆสวยบ่ค่ะยาวไปพูนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยาวไปนู่นเลย
แต่ว่าทุกมื้อนี้เพิ่นก็บ่ต้องได้เสียหญ้ายากเนาะค่ะท่านผู้ชมจ๋า นอกจากว่าฉีดยาเอาเนาะค่ะ ฉีดยาฆ่าหญ้ากับใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ แต่ก่อนนี่ต้องเสียหญ้า
แม่ปอปาสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะ สวนอ้อยนี่ คุณยายเพิ่นเคยให้อันคนเช่าแม่นบ่ค่ะเช่ามาหลายปีแล้วบัดนี้ คุณยายก็เลยบ่ให้เช่าต่อเพิ่นเลยปลูกอ้อยปลูกอ้อยได้ปีเดียวค่ะปลูกอ้อยได้ปีเดียวคุณชายบ่ให้บ่ให้เช่าอีกเพราะว่าคุณชายเพิ่นบอกเคยบอกเพิ่นแล้วว่าบ่ให้เพิ่นเช่าอีกแม่นบ่เพิ่นก็เลยอ้อยที่สวยๆอยู่นี่ค่ะถ้าแม่ปอปาเฮ็ดต่อนี่แม่นบ่ค่ะอ้อยเป็นสิบกว่าไร่สิบกว่าไร่เนาะค่ะเนาะแล้วอ้อยสวยขนาดนี้ค่ะเบิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะอ้อยสวยมากเลยค่ะเนี่ยท่านผู้ชมค่ะสวยคักๆไปยาวไปพูนค่ะสิบกว่าไร่เห็นบ่ค่ะยาวไปข้างทางดูสิคะท่านผู้ชมนี่แม่ปอปาแม่ปอปาสิเว้าให้ฟังอ้อยตรงนี้อ้อยตรงนี้แม่นบ่ค่ะถ้าคุณยายเฮ็ดต่ออีกที่ที่คนเพิ่นแม่แม่ยายบ่ให้เช่าต่อแล้วเพิ่นก็ปล่อยทิ้งอ้อยไว้ให้แม่นบ่ค่ะอ้อยเฮาก็ได้ฟรีแค่ใส่ปุ๋ยแค่ใส่ปุ๋ยซื่อๆเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะใส่ปุ๋ยกับฉีดยาฆ่าหญ้าเพราะว่าบ่ต้องจ้างคนเสียนี่ค่ะบ่ต้องจ้างคนดายหญ้าก็สบายแล้วโตทุกมื้อนี้เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็บ่ดีตรงนี้ล่ะค่ะเพราะว่าต้องฉีดยาฆ่าหญ้าล่ะแม่ปอปาก็สิบ่มักตรงนี้แหละแต่ว่าทุกมื้อนี้พลังงานของคนก็บ่สามารถที่จะจะมาเสียหญ้าได้คือเก่าแล้วแม่นบ่ค่ะเพิ่นสิใช้แต่ยาฆ่าหญ้าของการเฮ็ดอ้อยเนี่ยเนาะค่ะเนาะบัดนี้แม่ปอปาสิบอกท่านผู้ชมว่าอ้อยที่เห็นเป็นสิบ สิบกว่าไร่เนี่ยค่ะสิบกว่าไร่นี่ถ้าคุณยายเพิ่นบ่บ่ให้คนเฮ็ดต่อจากคนที่ปลูกไว้นี่เพิ่นเอาเงินคืนเฮาเฮาบ่ได้เอาเงินนำเพิ่นแล้วแม่นบ่ค่ะเฮาก็สามารถเฮ็ดอ้อยได้เลยคือเอาปุ๋ยใส่เอาปุ๋ยใส่กับฉีดยาฆ่าหญ้าลงทุนบ่เท่าใดเองแต่ว่าสามารถได้ท่านผู้ชมอ้อยก็ประมาณตันละประมาณ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย เนาะค่ะเนาะถ้าถ้าถ้าดีๆแน่ก็สิพัน พันห้าร้อย ถ้าบ่ดีก็สิ พันสองร้อย หรือ พันหนึ่ง บัดนี้อ้อยขนาดนี้นี่ไร่หนึ่งนี่ท่านผู้ชมรู้บ่ว่าได้จักตันแม่ปาปาก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นจะขายได้นี่ก็คือหลายบาทเป็นแสนๆขึ้นค่ะแสนๆขึ้นแต่คุณยายน่ะคุณยายของแม่ปอปาท่านผู้ชมแม่ปอปาอยากสิบอกว่าคุณยายเราฉลาดหรือเปล่าค่ะคุณยายเราฉลาดหรือเปล่าค่ะแม่ปอปาบ่เข้าใจเราบ่เฮ็ดค่ะเราเราบ่เอาเราให้คนเช่าต่อแต่ราคาของเช่านี่ก็ราคาบ่กี่บาทเองเด้ทอๆกันกับที่เปล่าท่านผู้ชมว่าคุณแม่คุณยายคุณยายเพิ่นอยากเฮ็ดบุญมากบ่ ถ้าเฮ็ดเองบ่ต่ำกว่าแสนกว่าสองแสนเนาะค่ะเนาะแต่คุณยายไปให้เพิ่นแค่คุณได้รับเงินมาบ่กี่หมื่นเองค่ะค่าเช่าที่สิบกว่าไร่ก็ถ้าไร่ละพันห้าก็แค่หมื่นห้าแม่นบ่ค่ะ หมื่นห้าแต่ว่า เราสามารถที่สิได้ อ้อยอะถ้าเฮ็ดเองอิหยังเองเนี่ยค่ะ ถ้าเฮ็ดเอง ถ้าใส่ปุ๋ยเองอิหยังเองได้เป็นแสนสองแสนแสนกว่า แต่คุณยายไปให้เพิ่นเช่าโดยที่ให้เช่าต่อโดยที่เพิ่นบ่ต้องลงทุนอิหยังเลยค่ะ เพิ่นก็มารับช่วงตรงนี้จริงๆแล้วราคาของเช่านี่ก็ราคาพันห้าอยู่แล้วค่ะที่เปล่าแต่เพิ่นได้อ้อยแถมพร้อมอ้อยที่สวยๆจั่งซี้ค่ะคุณท่านผู้ชมค่ะ โดยที่คุณยายให้เพิ่นเช่าราคาแค่ เพิ่มอีกห้าร้อย เช่าสองพันต่อไร่ ท่านผู้ชมได้แค่สองหมื่น คุณยายอะ ถามคุณยายว่าคุณยายคือบ่เฮ็ดเองคุณยายคือคือบ่ให้พ่อแม่ปอปาใส่ปุ๋ยเองอิหยังเอง แม่อ่าอ้าวคุณยายบอกว่าบ่รู้บ่รู้ว่าบ่รู้ว่าคิดว่าสิเฮ็ด ท่านผู้ชมว่าซั้นคุณแม่ปอปาก็ได้เองไปแล้ว ก็ ก็สาธุไปนำเลาเลาถือว่าเลาบอกว่าเฮ็ดบุญดีกว่าลูกบ่เป็นหยัง ก็ให้เพิ่นเฮ็ดไปซะ บ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่แม่ปอปาก็เลยว่าบ่เป็นหยังปีหน้าแม่ปอปาก็เฮ็ดได้เพิ่นตัดออกแล้วแม่นบ่ค่ะ เพิ่นเพิ่นตัดออกนี่ ก็สามารถเฮ็ดได้ เฮ็ดอีกได้ก็ปีหน้าก็ได้เต็มเต็มเองบ่เป็นหยังเพราะว่าบ่ได้ลงทุนพร้อมค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ไถบ่ได้หา บ่ได้หาพันธุ์มาปลูกเพิ่นปลูกไว้ให้แล้วมีแต่ได้ฟรีๆแม่นบ่ค่ะคุณยายบอกว่าบ่เป็นหยังดอกลูกบ่ต้องเสียดายถือว่าให้ ให้เพิ่นเฮาเฮ็ดบุญไปเพิ่นว่าจั่งซี้แม่ปอปาก็เลยเออๆบ่เป็นหยังแล้วไปบ่ได้ว่าคุณยายเนาะค่ะเนาะอันนี้คือไร่ของแม่ปอปาแม่ปอปาว่าสิพาย่างไปเตลิดไปพู้น แต่ว่าแม่ปอปามาคนเดียว บ่กล้าย่างไปไกล เพราะว่าสิอ้อมไปพู้นนั้นท่านผู้ชมค่ะ กะนี่ล่ะให้เบิ่งช่วงช่วงนี้เดี๋ยวแม่ปอปาสิพาเลาะๆเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าสวยแค่ใดเนาะค่ะเนาะ สวยมากบ่ค่ะท่านผู้ชมคืออ้อยเนี่ยสิได้หลายมากแม่ปอปาก็พามาอัปเดตให้เบิ่งว่าสวนอ้อยของแม่ปอปาถ้าแม่ปอปาเฮ็ดเองก็สิได้เต็มๆแต่คุณยายให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแม่ปอปาก็หัวตะมาจากเพนเนาะค่ะเนาะก็เลยแวะมาพามาเบิ่งอัปเดตอ้อยเนาะค่ะเบิ่งติล่ะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งติล่ะ ไป เพราะแม่ปอปามาผู้เดียวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่ปอปาก็พามาสำรวจแค่อ้อยพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวมื้อหลังแม่ปอปาสิพาไปเบิ่งแตงโมที่พี่ชายเลาปลูกไว้ แล้วก็เฮ็ดที่ของของยายของแม่ปอปานี่ล่ะ เป็นญาติพี่น้องกันเพิ่นเฮ็ดไว้แม่ปอปาสิพาไปอัปเดตแตงโมอีกเที่ยหนึ่งแล้วก็ยูคาลิปตัสแม่ปอปาสิพาไป ไปเบิ่งยูคาลิปตัสพร้อม ยูคาลิปตัสที่เพิ่นปลูกไว้ข้างนาข้างสวนแม่ปอปา ยูคาลิปตัสปลูกได้ประโยชน์เสียประโยชน์แบบใด แม่ปอปาสิอัปเดตให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งแล้วแตงโมอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าคลิปนี้คลิปอ้อย อ้อยที่สวนแม่ปอปาก็ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะจริงๆอะถ้าละถ้าย่างอ้อมอะสิบไร่อะมันก็ไกลโพดถ้าท่านผู้ชมแม่ปอปามาคนเดียวแม่ปอปาก็ขอให้เบิ่งประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งป่าอันนั้นอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะแม่ปอปาสิพามาเบิ่งที่เพิ่นตัดเพิ่นสิได้ประมาณจักตันเพิ่นสิได้เงินเท่าใดสิบกว่าไร่นี่ถ้าสมมติว่าเป็นแม่ปอปาเฮ็ดเองสิได้เป็นเงินเท่าใดแต่ว่าก็บ่ได้เสียดายย้ายให้เพิ่นคนอื่นเฮ็ดแล้วก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังถือว่าปีหน้าเราเฮ็ดใหม่ได้แม่ปอปาสิปลูกมันพร้อมปลูกอ้อยพร้อมเพราะว่าที่เหลือเยอะนี่ล่ะแม่ปอปาพาอัปเดตป่าอ้อยของแม่ปอปาจริงๆแล้วเป็นป่าอ้อยของแม่ปอปาแต่คุณยายให้เพิ่นเฮ็ดโดยที่เพิ่นบ่ได้ลงทุนหยังก็ได้สาธุกับคุณยายเนาะค่ะเนาะถือว่าคุณยายได้บุญคือกันแต่มื้อนี้แม่ปอปาขออำลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อหน้าคลิปหน้าแม่ปอปาสิพาอัปเดตแตงโมมื้อนี้แม่ปอปาขออำลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นี่ล่ะค่ะ สูญเงินเป็นแสนเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่ปอปาได้เฮ็ดต่อนั้นแม่ปอปาก็บ่ต้องซื้อพันธุ์อ้อยแล้วก็บ่ต้องไถอีก ก็สามารถดูแลฉีดยาใส่ปุ๋ยได้เลยค่ะ นี่ล่ะที่คำว่าสูญเงินเป็นแสนของแม่ปอปา ก็คือมาจากที่คุณยายให้คนอื่นเช่าต่อนี่ล่ะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ มื้อหน้าโอกาสหน้าเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ